สวัสดีครับแนวทางหุ้นดาวโจนส์3รัฐประจำวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะฮะผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่ ลองเข้าไปศึกษากันดู ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ มีทั้งหมด 3 คลิป 3 EP เข้าไปดูให้ครบนะครับ มาเริ่มแนวทางวันนี้กันที่ อังกฤษฮะ ผลเมื่อวันศุกร์นะครับ 2 6 1 9 4 เข้าเจาะ 6 1 นะครับ ใครลูด 2 ตัวก็ได้ 2 เด้งเลยนะครับ แนวทางวันนี้ครับ เด่นตัวแรก 7 ตัวเจาะครับ 70 72 73 75 76 78 ครับ เด่นอีกตัว 0 ตัวเจาะครับ 01 02 03 05 06 แล้วก็ 09 ครับ ต่อมาดาวโจนส์ ผลเมื่อวันศุกร์นะฮะ 4 4ขออภัย 9 4 5 8 1 เข้าเจาะ 81 ครับ ในทางนี้ครับ เด่นตัวแรก 2 ตัวเจาะฮะ 20 21 23 24 27 แล้วก็ 29 ครับ เด่นอีกตัวนะฮะ 3 30 31 35 36 37 39 ครับ ต่อมารัสเซีย เด่นตัวแรกครับ 8 ตัวเจาะ 80 81 84 85 86 แล้วก็ 87 ครับ อีกตัวฮะ 7 เจาะนะครับ 71 72 73 74 75 79 ครับ สุดท้ายเยอรมันนะครับ ในทางนี้ครับ เด่นตัวแรก 0 เจาะนะครับ 01 03 04 05 07 08 ครับ เด่นอีกตัว 1 ตัวเจาะนะครับ 13 14 16 17 18 แล้วก็ 19 ครับ ลองพิจารณาดูครับ แนวทางที่ผมให้มีเข้าไม่หลุด ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ